สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่านครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนครั้งที่ห้านะครับ สำหรับครู มณีศรีมุนีนะครับ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอละอูนะครับ เเรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องประเภทของโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้กันอยู่นะครับ เเรียนมาแล้วทั้งหมด กี่ประเภทเคยจำได้บ้าง จำได้นะครับจำได้บางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้ ครับเรียนมาแล้วสามประเภทนะครับ เรียนมาแล้วก็คือโครงงานประเภทสำรวจนะครับ โครงงานการศึกษาเพื่อการค้นคว้าทดลอง แล้วก็โครงงาน เพื่อเป็นการศึกษาภาคทฤษฎีหลักการนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆก็คือโครงการเพื่อพัฒนาอาชีพนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องโครงงาน ประเภทที่สี่นะครับที่จะ เรียนรู้กับพวกเรานะครับ ก็คือโครงงานที่เป็นการ สร้างประดิษฐ์ คิดค้นนะครับ สำหรับโครงงานที่เป็นการสร้างประดิษฐ์คิดค้นนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็คือนำความรู้ทฤษฎี หลักการมาประยุกต์ใช้นะครับ โดยผลิตเป็นเครื่องมือนะครับเครื่องใช้ต่างๆเพื่อประโยชน์ นะครับ หรืออาจจะเป็นการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อมาปรับปรุง ของเดิมให้ดีขึ้นนะครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ของโครงงานการสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับ มีตัวอย่างให้พวกเราได้ดูนะครับ นี่คือ โครงงานที่เป็นการสร้างจาก สิ่งประดิษฐ์คิดค้นนะครับง่ายๆนะครับ ถังขยะจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ ดูนะครับ มาต่อกันเป็นชั้นๆ ต่อไปก็ โครงงานที่ ทำที่นั่งจากยางรถยนต์เก่าๆนะครับอันนี้อันนี้ อันนี้ผลผลิตของกศน.ตำบลแหลมสนโดยตรงเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับก็บอกว่า จะต้องอาศัยเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์นะครับ เพื่อประดิษฐ์ชิ้นงานใหม่ๆ นะครับอาจเป็นวัสดุที่เหลือใช้ หรือนำวัสดุท้องถิ่น มาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ โครงงานสิ่งประดิษฐ์นะครับก็บอกว่าจะต้องเป็นโครงงานที่ประยุกต์หลักการทาง วิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ขั้นตอนการทำโครงงานที่เป็นการ สร้างประดิษฐ์คิดค้นนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งจะต้องคิดและเลือก ชื่อเรื่องหรือปัญหา ที่นักศึกษาจะค้นคว้านะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือต้องวางแผนในการทำโครงงาน ขั้นที่สามการลงมือทำโครงงานนะครับ ขั้นที่สี่การเขียนรายงาน ขั้นที่ห้า การนำเสนอผลงานนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนประกอบของการเขียน รายงานโครงงานที่เป็นการสร้าง สิ่งประดิษฐ์คิดค้นเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามส่วนนะครับ ส่วนนำก็จะประกอบไปด้วยส่วนหน้าปกนะครับ กิตติกรรมประกาศ สารบัญบทคัดย่อนะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะ อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนเนื้อหานะครับ จะแบ่งออกเป็นห้าบทด้วยกันนะครับก็จะมีบทที่หนึ่งก็คือบทนำบทที่สองก็มี ทฤษฎีและหลักการที่เกี่ยวข้องนะครับ บทที่สามก็คือวิธีดำเนินการศึกษานะครับ บทที่ห้าก็สรุปผลการศึกษาอภิปรายและก็ เสนอแนะ นะครับส่วนที่สาม นะครับ ส่วนที่สามก็คือส่วน อ้างอิงนะครับ เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับบรรณานุกรม ค้นคว้ามาจากใครบ้างนะครับ อ้างอิงถึงและก็มีภาคผนวกด้วยนะครับ ทีนี้ก็ไปเรื่องการ การเขียนรายงานกันเลยนะครับ บทที่หนึ่ง ก็คือบทนำนะครับบทนำก็จะต้องประกอบไปด้วย ที่มาและความสำคัญนะครับ จุดมุ่งหมายของการ ศึกษาค้นคว้าทดลองนะครับขอบเขตการ ศึกษาค้นคว้า นะครับ สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้าข้อตกลงเบื้องต้นเกี่ยวกับที่ใช้ในการ ทำการศึกษานะครับ การเขียนรายงานบทที่สองนะครับ บทที่สองก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นการอ้างอิงหรือกล่าวถึงข้อมูล ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่นักศึกษาจะศึกษานะครับ ส่วนบทที่สามนะครับบทที่สามก็คือวิธีการทดลองนะครับในบทนี้จะต้องแสดงถึง วิธีการทดลองอย่างละเอียด นะครับ ว่าเราจะ ประดิษฐ์อะไรนะครับและขั้นตอนเหล่านั้นต้องทำอย่างไรนะครับ ส่วนผลการเขียนรายงานบทที่สี่นะครับก็คือวิธีการ ที่เรา ทำการประดิษฐ์ มีขั้นตอน เป็นอย่างไรนะครับมีข้อมูล ออกแบบเป็นภาพ สอดคล้องกับ ข้อมูล นะครับ ที่แปลผลข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ต่อไปก็การเขียนรายงานบทที่ห้านะครับ สรุปผลและอภิปรายผล นะครับ เป็นการนำผลการทดลองจากบทที่สี่ มาอภิปรายพร้อมเหตุผล นะครับ เพื่อชี้ให้เห็นถึงผลการทดลองนั้นๆสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไร ก่อนที่จะนำ เสนอนะครับ ส่วนโครงงาน แบบประดิษฐ์คิดค้น ก็จะนำเสนอพวกเราไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมีใบวัดความรู้ของ ครั้งที่ห้าให้พวกเราได้ไป ได้ไปทำนะครับนอกเหนือจากเอกสารที่ครูแจกไปแล้วก็คือให้นักศึกษาเสนอโครงร่างของโครงงานที่จะทำ ต่อครูที่ปรึกษาของนักศึกษานะครับ คนละ หนึ่งเรื่องจะเป็นโครงงานเดี่ยว หรือโครงงานเป็นกลุ่มก็ได้นะครับถ้าเป็นกลุ่มต้องไม่เกินสามคนนะครับ แล้วให้นักศึกษา มานำเสนอคุณครูที่ปรึกษา พร้อมกับส่งใบงาน แบบวัดความรู้ครั้งที่ห้านะครับ สำหรับของ ครูก็ ในคลิปการสอนครั้งที่ห้าก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ